เฮลโล ทักทายสบายดีจ้า ทุกผู้ทุกคนจ้า พบพ้อจอกแก้วเช่นเก่าเช่นเคยจ้า กับวิถีบ้านนา มื้อจอกแก้วสิพาทุกคนมาเลาะฮั้วเลาะสวนกันจ้า เห็นบ่ นั่นกะผักบัวละพา ผักนางตู้เฮาบ่งไปแล้ว นางกะติดยอดแล้ว แล้วก็จะมาเลาะเบิ่งอันหน่อ อันมงหน่อไม้เนาะ หน่อไม้ที่เฮาปลูกอ้อมไว้อันแถวแคมฮั้วหั้นนะ นี่จ้า มีพวกนางถืกฝนหว่างใดนี่ มีแต่อันออกหน่อบักหลายๆ นี่กะ กอนี่กะสองสามหน่อพู้น ที่เห็นอันเอาหญ้ามาปกเมี้ยนพร้อม เพื่อให้อันหน่อพวกนางขาวหั้นนะทุกคน ให้ดินมันหุ้ม กะแถวกอกงกอกล้วย ย่างเลาะไปเลาะมาก็เห็นกอกล้วยมันออกหน่อหลายหั้นนะทุกคน ข้างกอกล้วยก็มีหมากคงหมากแข้งจ้า เฮาก็ย่างเลาะสวน ฮั้วเลาะสวนไปมา เห็นหน่อกล้วยคือว่าออกหน่อหลายๆ คือว่าหน่อกล้วยอันต้นน้อยหั้นนะ
เมื่อเฮาเห็นหน่อกล้วยออกหน่อแหน่ก็บ่ได้เนาะ เฮาจะกะฮึดมือมาขุดหน่อกล้วยไปปลูกกันจ้าทุกคน นี่กะกอกล้วย นี่กะมันจะมีพวกอันพืช พวกอันง่าไม้ศัตรูพืชหลายเนาะ เฮาก็จะมาอันขุดเอาต้นน้อยๆมันจ้า ขุดแต่แงนแต่แงน <laughs> ขุดไงง่องอยู่แถวนั้นแหละ เพราะว่าอันต้นกล้วยนี่นางเป็นพืชที่ซ่อยปรับปรุงดินชนิดหนึ่งเลยทุกคนเอ้ย เพราะว่าต้นกล้วยมันมีคุณประโยชน์ได้หลายอย่าง ก็คือหัวฮากหมากใบอิหยังใช้คุณประโยชน์ได้เบิดเด้ทุกคนเอ้ย ต้นกล้วยนี่จะมีอันรสชาติฝาด หรือว่าเป็นรสเย็นทุกคน สามารถซ่อยอันมีคุณประโยชน์ แล้วก็มีสรรพคุณหลาย คือพวกอันใบ พวกหัวฮากหมากใบนางนี่ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ ก็คือใบนี่ส่วนหลายเพิ่นก็จะเอาไปแบบว่าไปเฮ็ดอันเครื่องบูชงบูชา ขันหมากบอกหมากเบ็งบ่ หรือว่าไปห่อข้าวต้มข้าวต้ม หรือว่าไปเฮ็ดภาชนะต่างๆได้ทุกคนเลย คือลำนี่ก็ ลำบางคนเพิ่นก็เอาไปอ่อม อ่อมก็ได้ทุกคน อ่อมกินก็ได้ แต่จอกแก้วก็บ่เคยกินจักเทื่อ แต่ว่าได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นว่าว่ากินได้ แต่ส่วนหลายเฮาก็จะมักเอาไปให้สัตว์ เอาไปให้พวกอันไก่เป็ดไก่บ่ เอาไปต้ม หรือว่าเอาไปยำไปฟักให้เป็ดให้ไก่นะทุกคน หัวฮากอันโตลำต้นเพิ่นนี่เนาะ ส่วนหมาก นางก็จะมีหมาก ก่อนจะมีหมากนางก็มีปี มีปีมีหมาก ปีก็สามารถเอาไปแกง หรือว่าถ้าปลูกหลายๆก็สามารถเอาไปเป็นสินค้าได้ทุกคนเลย นี่เนาะ เฮาก็ขุดเอาแต่อันต้นน้อยๆที่นางอันออกหน่อใหม่ๆ เพื่อเอาไปปลูก เพื่อไปขยายพันธุ์นะทุกคน ที่ถ้าต้นใดที่ใหญ่แล้ว เฮาก็จะ ถ้าแก่หลายเฮาก็จะได้ตัดไปให้ผักให้โตเป็ดโตไก่หั้นนะ ส่วนหมากนางก็มีหมาก ส่วนอันเฮาเอิ้นต้นกล้วย กล้วยตานีอ่อง กล้วยตานีอิหยังประมาณนี้ อยู่ลาวเฮาก็จะเอิ้นประมาณกล้วยอันตานี กล้วยอันกินหมากอิหยังประมาณนี้ แต่อยู่ไทยเพิ่นก็จะเอิ้นว่าอันกล้วยน้ำว้าอิหยังประมาณนี้ทุกคน อันส่วนหมากเฮาก็จะเอาไป อันถ้าเป็นกล้วยอันตานี ກ້ວຍອັນໝາກນ້ອຍໆນະ ເພິ່ນກໍຈະເອົາໄປກິນ ເຮັດເປັນອັນ ເອົາໄປຕຳ ຫຼືວ່າເອົາໄປກິນສົ້ມ. ແຕ່ຖ້າວ່າກ້ວຍອັນທີ່ເປັນໝາກໃຫຍ່ໆ ກ້ວຍນ້ຳນະ ເຮົາກໍຈະເອົາໄປອັນກິນເປັນໝາກໄມ້ກໍໄດ້ ກິນເປັນຂອງຫວານຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ແຕ່ບາງຄົນເພິ່ນມັກເອົາໄປເຮັດຂະໜົມກໍໄດ້ ເອົາໄປເຮັດເຂົ້າຕົ້ມ ໃສ່ໃນຖົ່ວດົງຖົ່ວດຳ ຫໍ່ໃສ່ກັບໃບນາງນີ້ ແລ້ວກໍເອົາໄປຕົ້ມໄປໜຶ້ງ ກໍແຊບໄປອີກແບບໜຶ່ງ. ແລ້ວກໍເພິ່ນກໍມັກເອົາໄປເຮັດແບບກ້ວຍບວດຊົງບວດຊີນະທຸກຄົນ ກໍຖືວ່າແຊບ. ຕົ້ນກ້ວຍຄຸນປະໂຫຍດສາລະພັດເລີຍ ສາລະພັດຄຸນປະໂຫຍດ. ນີ້ກໍຂຸດອັນກະແຍນກະແຍນ ເພາະວ່າຕອນນີ້ກໍຍາມຝົນເນາະ ເຮົາກໍເລີຍຊິເອົາໄປກ້າ ເພື່ອໃຫ້ພວກນາງແຜ່ພື້ນຫັ້ນທຸກຄົນ. ກໍມາຂຸດເອົາຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນນ້ອຍໆພວກນາງ ເພາະວ່າເລາະສວນໄປເມື່ອກີ້ນີ້ເຫັນພວກນາງແຕກໜໍ່ຫຼາຍ ແລ້ວກໍຕົ້ນໃຫຍ່ ແລ້ວກໍນາງອອກໜໍ່ເປັນກໍໃຫຍ່ ເຮົາກໍເລີຍອັນ <laughs> ໂອ້ຍ ຂຸດໄປຂຸດມາ ເພາະວ່າສຽມຫັກທຸກຄົນເອີຍ <laughs> ອີໂດໂຕນ ໂອ້ຍ ຂຸດໄປໄດ້ຈັກພັກກັບມາແປງສຽມ ເພາະວ່າຝົນຕົກທຸກຄົນເອີຍ. <laughs> ຈັ່ງແມ່ນສົມປະກອບຄັກ. <laughs> ໄປແປງສຽມແລ້ວ ແລ້ວຝົນເຊົາແລ້ວ ເຮົາກໍມາຂຸດຕໍ່ຈ້າ ມາຂຸດອັນ ເອົາແຕ່ໜໍ່ນ້ອຍໆ ພວກນາງຊິເອົາໄປປູກ ກໍຂຸດແຂນແໜ້ນແຂນແໜ້ນ ທັງໆກໍຂຸດບໍ່ໄດ້ຍາກຂະໜາດນັ້ນເລີຍທຸກຄົນ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າ <laughs> ຈອກແກ້ວຂຸດບໍ່ເປັນບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ຂຸດແຂນແໜ້ນແຂນແໜ້ນ ກໍດຶງຈົນອັນຫົວທວນຫົວອັນໄຖໄປກໍຍັງບໍ່ໄດ້ <laughs> ສັບໄດ້ເລັກໆນ້ອຍໆ ໂອ້ ອີດູຕົນແຮງ. ອັນນີ້ເຮົາກໍຈະເລືອກເອົາແຕ່ໜໍ່ທີ່ນາງເກີດໃໝ່ ນາງປົງໃໝ່ ເພາະວ່າໜຶ່ງ ຖ້າເຮົາເອົາໜໍ່ແບບນີ້ໄປ ພວກນາງພາກັນຕິດໄວ ແບບພວກນາງອັນຄືນໄວຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ເຮົາກໍເລີຍຈະເລືອກເອົາຕັ້ງແຕ່ໜໍ່ນ້ອຍໆໄປ ແລະອີກຢ່າງອັນ ພວກອັນນາງກໍຈະຂົນໄປງ່າຍຕໍ່ການປູກຫັ້ນນະ. ເຮົາກໍສັບ ສັບ ສັບ ສັບໄປສັບມາຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ສຽມກໍທ່ຽວເພທ່ຽວເພ <laughs> ບໍ່ຮູ້ວ່າອັນຄົນສັບອັນແຮງຫຼາຍ ຫຼືວ່າສຽມມັນຕັ້ງເພຢູ່ແລ້ວ <laughs> ສັບໄປສັບມາກໍເພຄືເກົ່າ ໄປແປງແລ້ວຍັງເພ. ສຽມອັນຈອບ ອັນສຽມອັນຊື່ ຫຼືວ່າສຽມຈອກເຮົາເພແລ້ວ ເຮົາກໍໄປໃຊ້ສຽມຈົກເລີຍຈ້າທຸກຄົນ. ເຮົາກໍໄປງັດສຽມຈົກມາພາດໃສ່ສອງບາດ <laughs> ສັບສອງບາດບໍ່ເຫຼືອເລີຍ ອອກທັງອັນເຫງົາທັງຮາກ <laughs> ອີດູຕົນແຮງ. ໂອ້ ຄືອັນພວກໃບແຫ້ງໆມານີ້ກໍໃຊ້ປະໂຫຍດໄດ້ເດ້ທຸກຄົນ ໃບແກ່ໆ ສ່ວນຫຼາຍຜູ້ເຖົ້າເພິ່ນຈະເອົາໄປແບບໄປຫໍ່ຢາສູບຢາເສັ້ນຫັ້ນນະ ຜູ້ເຖົ້າເຖົ້າແກ່ບູຮານເພິ່ນ ທີ່ເພິ່ນຄ້ຽວໝາກສູບຢາອີ່ຫຍັງປະມານນີ້. ແຕ່ໄໝແຕ່ກີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ໃຊ້ອັນພວກອັນເຈ້ຍບໍ ຫຼືອີ່ຫຍັງ ເຮົາກໍຈະໃຊ້ເປັນໃບຕອງແຫ້ງນີ້ແຫຼະໄປຫໍ່ທຸກຄົນເລີຍ. ນີ້ຈ້າ ພວກໃບພວກຫຍັງກໍເອົາໄປໝົກ ເອົາໄປເຮັດພາຊະນະຕ່າງໆ ທີ່ແບບເຮັດແຕ່ງຢູ່ຄົວກິນກໍໂອເຄເລີຍທຸກຄົນ. ນີ້ເຮົາກໍຊິຂົນໄປປູກກັນຈ້າ.
ຜົนงานจอกแก้วก็สิประมาณนี้เด้อ มื้อนี้ปลูกต้นกล้วยได้สี่ห้าอัน ฮ้อนหลาย เฮาก็ปลูกอ้อมอันสวนมันคือเก่า เพราะว่าเฮาปลูกสวนมันแล้วก็เฮาปลูกต้นกล้วยอ้อมอันแคมฮั้ว อีกอย่างก็เป็นแดน แล้วก็เป็นอันฮั้วเฮาก็ว่าได้ ประมาณนี้เลยจ้า ปลูกอ้อมๆ เฮาก็บ่ได้ปลูกคุ้งฮั้วขนาดนั้น เฮาก็ปลูกยาวเข้ามาจักหน่อยเพื่อมื้อหน้ามื้อในมันคืน <laughs> มันคืนว่าซั่น มันคืนอันสิได้แตกหน่อแตกกอออกไปหั้นนะ มันจั่งบ่ข้ามไปดินเพิ่น ประมาณนี้เลยจ้า ให้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามจอกแก้วแหน่เด้อ ว่ามื้อหน้าจอกแก้วสิพามาปลูกพืชชนิดใด อย่าลืมติดตามแหน่เด้อจ้าทุกคน แดดแฮง นี่ขนาด 5-6 โมงแล้วเด้นี่ ยังแดดบักแฮงๆ หนึ่ง